พี่ออมอยากพูดอะไรไหมพี่ ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
พี่ออมข่มขืน
ความเป็นธรรมอะไรไหม
ข่มขืนจริงไหมพี่ข่มขืนจริงไหม
ตั้งใจไหมคะ อยากพูดอะไรกับยายสาลี่ไหมพี่
ไปเลย นี่ของผู้ต้องหาใช่ไหมครับ ไปไปไป ไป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  ไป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 
นู่นครับข้างในข้างใน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปโรงพักไปโรงพักครับ ไปโรงพักครับไปโรงพักเลยไปโรงพักเลยไปโรงพักครับไปโรงพัก
ไปไปไป มีอะไรจะพูดไหมคะ
ผมสุพจน์สุขสำราญ
มีอะไรจะพูดกับผู้เสียชีวิตไหมคะ
สุพจน์สุขสำราญ
แน่นเลยเมื่อเช้าไปนุ่นไปนครปฐมด้วยเปล่า
ไป เขาอยากพูดอะไรก็
ได้ได้เดี๋ยว research research
ค่ะได้เดี๋ยว insert ข้างบนนะคะหรือยังไงคะ
ใช่ใช่ใช่ ผู้การจังหวัดทุกแห่งให้เพิ่มความเข้มมาตรการป้องกัน ไม่ให้มีเหตุเกิดซ้ำอีกโดยเฉพาะกรณีดังกล่าวเป็นการข่มขืนหญิงที่มีอายุที่อยู่บ้านคนเดียว อันนี้ก็คงจะใช้มาตรการและก็มาตรการป้องกันประชุมร่วมกับประชาคมข่าวหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนื่องจากว่าอยู่ห่าง กับญาติผู้ที่เสียชีวิตแต่เราจะคืนความเป็นธรรมให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและจะทำคดีอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็จะดำเนินคดีทุกข้อหานะครับในกรณีดังกล่าวว่าเรากำลังขยายผลว่าผู้ต้องหาเนี่ยเพราะอะไรถึงมาก่อเหตุครั้งนี้อันนี้ขอเวลาผมประชุมทีมงานนิดหนึ่งเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเราเราว่ากันในข้างล่างนะครับขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนที่ติดตามคดีนี้สื่อมวลชนและก็ญาติผู้เสียชีวิตให้มั่นใจและเชื่อมั่นได้เราจะทำคดีอย่างตรงไปตรงมาและจะ เร่งรัดรวบรวมหลักฐานนำสู่กระบวนการของศาลโดยเร็วที่สุดอันนี้เป็นยืนยันของประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจและเป็นคดีที่ อุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญผู้ก่อเหตุมีพฤติการที่เหิมเกริมไม่เกรงกฎหมายและเป็นภัยต่อสังคม เรากำลังให้แพทย์นิติเวชตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่สื่อมวลชนเสนอข่าวไป เรารวบรวมพยานหลักฐานทั้งวัตถุพยานทั้งพยานบุคคลจนพนักงานสอบสวนสั่งขอศาลจังหวัดสุพรรณบุรีออกหมายจับ ในข้อหานะครับข่มขืน ผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นี้ในข้อหาเบื้องต้นที่เราขออนุมัติศาลออกหมายจับศาลได้อนุมัติออกหมายจับฝ่ายสืบสวน ทั้งสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดและ ทางของเดิมบาง ได้บูรณาการในการติดตามไล่ล่าทั้งคืนโดยการนำของท่านผู้การเกรียงไกร ครับวันนี้เมื่อประมาณเที่ยงเศษๆทางสืบสวนได้รับรายงานจากสายข่าวว่าคนร้ายได้หลบหนีไปซุกซ่อนอยู่ในป่ามะม่วง เราก็ปูพรมใช้กำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษของภูธรและฝ่ายสืบสวนปูพรมจนสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้ตามที่น้องๆทราบไปแล้วนะครับ ซึ่งคดีนี้ มีคนร้ายก่อเหตุข่มขืนคนแก่ อย่างต่อเนื่องเหมือนฆาฆาตกรโรคจิตที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว เมื่อสักครู่ผมได้สั่งการให้ผู้การจังหวัดและพิสูจน์หลักฐานจังหวัด ทำการเก็บ ดี เอ็น เอ ทุกอย่างเพื่อจะเปรียบเทียบกับคดีเดิมในเรื่องนี้ช้าง ถูกจำคุกอยู่แปดปี เอ้ยแปดเดือนนะครับอันนี้ก็เพิ่งพ้นโทษมา แสดงว่าเขาไม่เข็ดหลาบผู้ต้องหารายนี้เราถึงต้องจัดต้องเร่งรัดปิดคดีให้เร็วไม่ไม่ไปก่อเหตุซ้ำอีก
ตอบพี่แบบนิ่งๆเชื่อดๆยิ้ม
มา ใช่ยิ้มอย่างเดียว
ที่เราคุยเบื้องต้นพี่โอครับสติครบสัมปชัญญะ
ยิ้มอย่างเดียว
ยกครบครบครบรู้ทุกอย่างรู้หมด
ดีใช่ไหม
อ่าอ่า
อันนี้เราผมก็บอกว่านี่คือใครใครเขารู้หมดนะ
อ๋อโอเคได้
โอเคนะ
ได้ได้ได้ขอบคุณครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ